เรามาตามที่ <coughs> แฮชแท็กเลือกตั้งหกหกกันนะครับ เลือกตั้งหกหก ศุกร์ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ครับ หกนาฬิกาสิบเก้านาที แฮชแท็กเลือกตั้งหกหกนะครับ คุณพี่ได้ยินทนายแจมนะครับ ได้ยินเสียงจากพรรคก้าวไกลวิ่งมาตรงหน้าบอกว่าสู้ๆนะ บ้านนี้เลือกพรรคก้าวไกลทั้งวันถ้ามีปราศัยเมื่อไหร่จะไปฟังเดินร้อนขนาดนี้หายเหนื่อยเลยนะครับ พรรคนี้ได้แน่เชียงใหม่เขตสองก้าวไกล ผู้สมัครก้าวไกลเชียงใหม่ทำไมน่ารักจัง เชียงใหม่เขตสอง
จับมือหน่อยรับรองว่าได้
เป็นทันตแพทย์นะครับ
พรรคนี้นะได้แน่นอน
ทาการณิกจันทดาครีม
ตั้งมาตาเชียร์พรรคนี้แน่นอน
เออตาวังตาสารปีนะ
ได้แน่นอนเนาะ ได้แน่นอน อ่าขอน้องได้จบนี้เนอะ
เออ
เชียร์น้องเลย
โอ้เมืองน่าฮักเนาะ น่าฮักเนาะ เออน่าฮัก
จับมือหน่อยรับรองว่าได้ พรรคนี้นะได้แน่นอน
กาดนัดวัดป่างิ้วต้าวังตาลอำเภอสารปี
ตั้งมาตาเชียร์พรรคนี้แน่นอน ได้แน่นอนเนาะ ได้แน่นอน อ่าขอน้องได้จบนี้เนอะ
เออดีอู้เมืองอีกอะ
เชียร์น้องเลย
อู้เมืองอีกอะน่าฮัก อ่านี่ไปต่อนะครับ แฮชแท็กเก้า แฮชโน แฮชแท็กเลือกตั้งหกหก เปิดตัวนิด้าโพลตัวเลขสามหนึ่งศูนย์ ยังไงก็ไม่ถึงเว้นแต่จะกินเพื่อนกินก้าวไกล ทั้งหมดทั้งตัว
อันเนี้ยเป็นไปได้
เพราะฉะนั้นที่ที่เพื่อไทยกังวลว่าถ้าไม่ได้ถึงสามร้อยสิบจะเลือกนายกไม่ได้เพราะมันต้องหามาเติมอีกตั้งหกสิบหกเสียงเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า
เจาะลึกนิด้าโพลเปิดโผรัฐบาลใหม่
ถ้าได้สามร้อยสิบแล้วจะหาได้เพราะว่าที่เหลือก็จะเป็นฝ่ายตรงข้าม
ใช่ครับก็ต้องอย่างนี้ต้องหา
เพราะว่ามันทำให้เพื่อนน้อยลงมาด้วยกันทั้งหมด
ใช่ครับ ก็คือต้องกินเพื่อนอะ
อืม
แล้วถ้าผมดูเพื่อนที่กินได้เพื่อนตัวใหญ่สุดเลยก็ ก้าวไกลเนี่ยแหละครับ ถ้าอยากจะกินแน่นอน นะครับนั้นถ้าจะกินเพื่อนก็หมายความว่าทางก้าวไกลเนี่ยนะต้อง sacrifice ตัวเองอะยอมฆ่าตัวตายบอกไม่เป็นไรไม่ต้องเลือกผมเลือกเพื่อไทยอย่างเดียวเลย ซึ่งก้าวไกลเขาไม่ทำอยู่แล้ว นะครับในขณะเดียวกันฐานก้าวไกลเนี่ยเขาแน่นมาก
ครับ
แน่นมาตรงนี้ผมหมายว่าไงนั่นผมหมายความว่า stable มากคงที่ เขาไม่ค่อยขยื่นไปไหนเลยลองสังเกตดูปีปีหกห้าก็ได้
ตลอดปีหกห้าย้อนไปดูคะแนนพรรคการเมืองตลอดปีหกห้าอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ดูทิศทางของพรรคก้าวไกล
มาจนถึงตอนนี้ นะครับ
เส้นสี
สีส้มครับ
ส้มๆนะครับ
อ่า
สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปลายปีที่แล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ พอปีนี้ ก็เอ่อ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพื่อไทยก้าวไกล
ครับผม ไม่ไปไหนแล้วครับบนอยู่แถวนี้นะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด
แม้ว่าคุณนุ้งอิงกับเพื่อไทยจะสูงขึ้นแต่ไม่ได้กินจากก้าวไกลได้
ไม่ได้กินเลย ก็ไก่นิ่งอยู่ที่เหมือนเดิมขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยสิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ไปไหนผมว่าเขาเป็นคะแนนที่ stable มาก นะครับคิดว่าเขาคงไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับถ้าไม่ทำอะไรผิดเพี้ยนจนเกินไปนะครับ ตรงนี้
คะแนนของคุณพิธาก็ยังตามคะแนนของพรรค
ใช่ครับ
แต่ก็กรณีนี้ไม่น่าห่วงอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ไม่น่าห่วงคะแนนคนตามพรรคไม่น่าห่วง
คะแนนคนตามพรรคไม่น่าห่วง
แต่ถ้า
ขอบคุณเนชั่นนะครับเจาะลึกนิด้าโพลเปิดผลรัฐบาลใหม่ แหมช่วงนี้เนชั่นตั้งแต่กลุ่มท็อปนิวออกไปนี่รู้สึก ข่าวสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับ ลอเยอร์แจมมี่สายๆถึงเที่ยงวันนี้ได้พี่จ้อนพี่จานรองหัวหน้าพรรคมาช่วยลงพื้นที่ตลาดวัดเกาะ และ หมู่บ้านอรุณนิเวศแขวง ถนนสายใหม่ เอกลักษณ์คือตัดเสื้อผ้ากันแทบทุกบ้านส่งต่อประตูน้ำแพลตินัมทีมเราสู้แดดมาก แต่แดดสู้กับ วานี้นะครับ สิบเก้าชั่วโมงที่แล้วนะครับถ้าอาจารย์ศิโรตม์นะครับไทยรัฐโพลรอบที่สอง แพทองธารชิงนำนายกแต่พรรคไม่แลนสไลด์ได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พิธาหายใจลดต้นคอโอ้โหนี่ฮะ ไทยรัฐโพลนะครับหายใจลดต้นคอแล้วนะ นางสาวแพทองธารชินวัตร ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวไกล ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ประยุทธ์ จันทร์โอชา สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประวิตรวงษ์สุวรรณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เศรษฐาทวีสิน เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ คุณหญิงน้อย แปดจุดแปด อนุทิน ห้าจุดสี่ กรหนึ่ง จุลินทร์หนึ่ง วราวุธ ศูนย์จุดสามเก้า ไทยเวียดเจ็ต ก้าวไกลกระบี่ พรรคก้าวไกลจะปักธงที่กระบี่จะทำให้มีสสในภาคใต้ทำงานคนปากใต้ได้
ใต้เท่านั้นเอง ก็มีบอกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปอยู่ที่กระบี่ แล้วประกาศเลย เป็นความรู้สึกจริงๆว่าก้าวไกลอยากปักธงในภาคใต้ เพราะที่ผ่านมาได้สสเขตทุกภูมิภาคยกเว้นภาคใต้เท่านั้นเอง
อือหือ
ก็มีการเน้นย้ำกันในพื้นที่นี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะกรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประเด็นสำคัญ มีการพูดกันบนเวทีปราศัยโดยคุณพิธาว่ากระบี่ สร้างรายได้เนี่ยโอ้โหมโหฬารจากการท่องเที่ยว แต่ปรากฏว่าเงินภาษีมันหายไปไหนหมด
ถูกต้อง
หมอหนึ่งคนรักษาคน สามพัน คน
ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ห้าหกเท่าของกทบเงินภาษีไปไหน
ถูกต้อง
นี่ ต้องการทลายทุนผูกขาดอย่างสุราก้าวหน้านี่เขาปราศัย นักท่องเที่ยวมาจะไม่ได้จะได้ไม่ต้องดื่มเบียร์แค่สองยี่ห้อ
โอ้ถูกต้อง
นี่เป็นแนวทางของก้าวไกล
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเลยนะครับ อันนี้ขอสนับสนุนคุณพิธาเพราะว่า จังหวัดทางปากใต้นี่ได้เงินภาษีเยอะมากแต่เงินมาถูกส่งกลับส่วนกลางหมด อันนี้การลงคุณเอิร์ธปกรณ์วุฒิ การลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต และนอกประเทศจะเริ่มยื่นคำขอและเปิดระบบออนไลน์เสาร์ยี่สิบห้ามีนา ตอนนี้ยังไม่เห็นการประชาสัมพันธ์จากกกต.เลย และการลงทะเบียนทำได้แค่ถึงเก้าเมษายนเท่านั้น ดอกเตอร์วีรยุทธ์ก้าวไกลเสนอเปลี่ยนเศรษฐกิจ ประเทศด้วยแนวคิด Made with Thailand ปรับโลกไปตามซัพพลายเชน
ปุ่นเพิ่งแพ้สงคราม ผู้คนปากกัดตีนถีบ
วีรยุทธ์การชูฉัตร
ไม่มีใครอยากใช้สินค้าจากญี่ปุ่น
โอ้โหนี่ไม่รู้เลยนะ
ส่วนคนรุ่น
เพิ่งเคยได้ยินวันนี้ครับ อ้าวน้องไมค์ น้องไมค์แกนนำม็อบราษฎรรับบทสื่อโผล่ทำข่าวพลังประชารัฐลุงป้อมตอบ แกมหยอกคุยกันแล้วแค่ยังไม่ได้หอม เอ้ยเข้มข้นนะเข้มข้นนะ
เมื่อวานไปเพื่อไทยมาค่ะไป หนูค่อนข้างชัดเจนว่ามาในฐานะสื่อค่ะแล้วก็หนูคิดว่า เอ่อถ้าหากว่าหนูอยู่ได้เข้าไปคุยก็อาจจะเป็นสื่อที่พุ่งตรงเข้าไปแล้วเอาเอาข่าวมาให้พี่ๆนะคะ เมื่อวานไปเพื่อไทยมาค่ะไปเพื่อไทยไปเวทีปราศัยหาเสียงที่ท่าน้ำนนท์ค่ะว่าวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองค่ะที่มาลงพื้นที่
โอ้โหเข้มข้นมาก โอ้โหไปเพื่อไทยด้วยไปพลังประชารัฐด้วย
ก้าวไกลก็ ใช่ค่ะก้าวไกลก็จะไปหาเหมือนกันก้าวไกลอาจจะมีแง่มุมอื่นที่มีคนถามสิบหกนอกจากนี้ด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่ามีคนสงสัยกันเยอะอยู่เหมือนกัน
คุยแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วคุยยังไงบ้างคะ
ก็ดีเลย ยังไม่ได้หอมกันเท่านั้นแหละ
ยังไม่ได้หอมกันเธอ
อะไรนะคะ
ไม่ได้หอมกัน
ไม่ได้ วันนี้น้องมายมาคุยด้วยดีไหมคะท่าน
ดี
ยิงคำถามอะไรไปบ้างอะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามเดี๋ยวเขาถาม
เมื่อวานคุยกับท่าน
ไม่ต้องพูดแล้วหยุดพูด
เก้าอี้
พูดได้แล้ว
พูดได้แล้ว
หนูค่อนข้างชัดเจนว่ามาในฐานะสื่อ
เอ อเข้มข้นเข้มข้น สี่วันที่แล้ว สี่วันที่แล้วอันนี้มันย้อนไปเนี่ย จริงๆมันต้องสองห้าหกหกด้วยนะครับแฟนรายการเดี๋ยวอาจจะลองเข้าไปดู ต้องแฮชแท็กเลือกตั้งสองห้าหกหก เอ่อการพัสรินรามวงกทมเขตเจ็ด ศุกร์ที่ยี่สิบสามมีนาแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไป ถนนสายไม้บางซื่อบางโพบางซ่อน ทนายแจม เฮ้ยแฮชแท็กนี้ทำไมก้าวไกลครองหมดเลยนะ เลือกตั้งหกหก คุณนพเก้านายกคนต่อไปป้อมแล้วค่อยเอาหนู รายงานข่าวช่วงดึกมีหลายพรรครายงานสื่อตรงกันนอกจากมื้อบ่ายระหว่างพลังประชารัฐภูมิใจไทย คุยเรื่องคะแนนค่าสองพรรคนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบ พรรค ละเจ็ดสิบรวมประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ประมาณสองร้อยสามที่นั่งและจัดตั้งรัฐบาลสี่พรรค นี่เหมือนกันนะครับแฮชแท็กนี้อยู่ที่ ก้าวไกลหมดเลย สงสัยก้าวไกลจะครองแฮชแท็กเลือกตั้งหกหก ต่อไปโรบินสันสมุทรปราการ ไทยรัฐโพลคนอยากได้แพทองธารตั้งนายกเพื่อไทย คะแนนเขตและพรรคนำที่หนึ่งนะครับแนะนำที่หนึ่ง พรรคอันดับหนึ่งนะครับ คนมีวุฒิภาวะเศรษฐาจะได้เป็นนายกสบายๆ
คือหลังจากนี้ก็เข้าสู่โหมดของเลือกตั้งแล้วพลเอกประยุทธ์เมื่อวานก็มีพูดไปว่า
นี่ไทยรัฐนิวส์นะครับ
ไม่บอกไม่ได้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่เข้ามาลงเล่นการเมือง อันนี้คือคุณเศรษฐาก็เป็น บุคคลคนที่มาเริ่มต้นในการทำงานการเมืองเหมือนกัน อยากจะให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ยังไงบ้างคะในฐานะที่แบบเออก็จะลงไปสู้ศึกด้วยกันแล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้
ผมว่าผมว่าคำว่าสู้ศึกด้วยกันเนี่ยผม ผมว่าเป็นคำที่เหมาะสมนะครับเราเราเราไม่ได้สู้ เราไม่ได้สู้กันนะครับผมว่าเรื่องของการ เผยแพร่นโยบายเป็นเรื่องสำคัญของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าทั้งในอดีตมาเราใช้นโยบายนำมาโดยตลอดแล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด นะครับเราสู้ความยากจนความไม่เท่า
โอ้โหคำพูดดีนะ
ความไม่เสมอภาคนะครับอันนี้อันนี้เป็น ประเด็นหลักที่เราพยายามที่จะนำเสนอแล้วก็แล้วก็เอาชนะใจประชาชนนะครับเพื่อให้
ต้องมี ดี เอ็น เอ เพื่อไทยอ่ะคุณธนาธร เพิ่งโดนนายกทักษิณแซะไปออกเมืองประชาธิปัตย์เอามาฟังหน่อยดิ ความเหลื่อมล้ำยิ่งให้คนรวย ยิ่งรวยขึ้นคนจนยิ่งจนลงไม่แก้วันนี้จะไปแก้เมื่อไหร่และต้องต้องเปลี่ยนแปลงประเทศให้ได้เลือกก้าวไกลสิมีอนาคตลดความเหลื่อมล้ำ
คนรวยลงทุนห้าร้อย บริษัทขนาดใหญ่ในประเทศไทยอย่างบริษัทผมนะครับลงทุนเป็นห้าร้อยล้านลงทุนเป็นพันล้านไม่เสียภาษี ท่านเปิดร้านส้มตำอยู่ตรงนี้เสียภาษีไหมครับ ลูกหลานอยากจะเปิดร้านกาแฟเสียภาษีไหมครับเสียแต่คนรวยลงทุนห้าร้อยล้านพันล้านไม่เสียภาษีเปิดร้านส้มตำลงทุนกันสองแสนสามแสนเสียภาษีนี่คือความไม่เป็นธรรมคนรวยมันถึงรวยขึ้นเรื่อยๆเราบอกว่าต้องยกเลิก
เอาแล้วทำไมถึงไม่เสียภาษีคุณธนาธรมันเป็นไอ้นี่มั้ง
สิทธิประโยชน์นี้
เขาเรียกว่ามันเป็นไอ้ ไอ บี โอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ข่าวคุณสุริยะดูละ เดชรัตน์ สุขกำเนิดทีมเศรษฐกิจก้าวไกลปลดล็อกเกษตรกรชนบทไทย นนทบุรีเป็นเวทีหลังยุบสภา
และเศรษฐาทวีสิน
ขอดูหน่อยนะครับเพราะว่า
พานทองแท้
วัน
ชินวัตรครับพี่น้องครับ
ที่ยี่สิบสองผมเดินทางกลับจากภูเก็ตมาไม่เห็นไม่ได้ตาม
นี่คือว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
นนทบุรีครับท่าน้ำนนท์ครับท่าน้ำนนท์
เอามาปรบมือดังๆ
และให้กำลังใจกับผู้ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเพื่อไทยพรรคแปดเขตแปดคนนนทบุรีดังๆครับพี่น้องครับ
ส่งเสียงให้ดูนะคะวันนี้เราต้องการเปลี่ยนเป็นรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยปรบมือดังๆค่ะ
เอาละครับ เอาละครับเราจะร่วมกันบันทึกภาพนะฮะ เป็นภาพที่จะปรากฏนะฮะในข่าวค่ำคืนนี้และปรากฏในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันพรุ่งนี้ขอเสียงชายโยโห่ร้องชาวนนทบุรีที่จะเปลี่ยนรัฐบาลเป็นเพื่อไทยดังๆครับพี่น้องครับ
เสียงเสียง เสียงคนนนทบุรี ปรบมือดังๆนี่คือเสียงของคนนนทบุรี
โอ้ อาช็อตต่อไปนะฮะปรบมือสูงๆใครมีป้ายเขย่าป้ายใครมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดดังๆ
นี่ทีมเศรษฐกิจของแต่ละพรรคนะครับ เก้าขุนพล ประชันขุนพลเศรษฐกิจพรรคการเมืองนี่ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับอ่ะ เพื่อไทยหมอพรหมินทร์พันธ์สาวิยรัตน์เศรษฐวุฒิสายเชื้อเศรษฐาทวีสิน พลังประชารัฐมิ่งขวัญธีรชัยอุตมะสาวนายนสนธิรัตน์ ก้าวไกลศิริกัญญาตันสกุลวีระการ ชูฉัตร พิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลโอ้อันนี้ถ้าพูดถึงนี่เสร็จเพื่อไทยนะครับ ตามหน้าเสือนะ รวมไทยสร้างชาติสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ไม่ work พิสิทธิ์เลียธรรมนี่ก็เก่าไป อนุทินชาญวีรกูลพูดแล้วทำก็กัญชา ดรชาติชายผู้ พยุหนาวีอันนี้ก็เป็นแบงก์ออมสินธรรมดา นะครับกอบศักดิ์สภาวสุ ชาติพัฒนากล้า สุพันธ์มงคลสุธี สู้ผู้คนตัวเล็กโอ้ ถ้าอย่างนี้เพื่อไทยกินขาดนะครับเรื่องเศรษฐกิจ อันนี้ข่าวสดหน้าหนึ่ง อ่ะมาดู เศรษฐากับการจำคน ที่ตลาดน้ำท่าน้ำนนท์เดินหาเสียงตั้งแต่ตลาดถึงเวทีปราศรัยมีชาวบ้านถามนโยบายในโปรชัว เศรษฐายืนอธิบายสักพักมีป้าคนหนึ่งอยากถ่ายรูปด้วย เดินตามมา ปรากฏว่าเขาจำหน้าได้เลยบอกว่าป้าป้าถ่ายรูปกันผมจำได้เดินตามตั้งแต่ที่รถแล้ว
นะครับวัคซีนพื้นฐานมีหมด
ฟังคุณเศรษฐาอธิบายครับ
มาแล้วแยกตัวแล้วกลับมาสร้างประโยชน์ให้ ประโยชน์ให้ประเทศชาติแล้วด้วย ครับฝากด้วยนะครับ ดีครับเรื่องการศึกษาเรื่องสำคัญครับ
โอ้นี่มหาเศรษฐีหมื่นล้านนะ
สำคัญมากครับ เห็นด้วยครับ
มาสัมผัสประชาชนนะครับนี่น่าปลื้มใจนะครับเป็นรายการผม
เราจะมีสามสิบสามสิบบาทยกระดับด้วย
เออ
นะครับให้สะดวกขึ้นไม่ต้องไปเข้าคิวนาน นะครับมีการนัดล่วงหน้าได้นะครับวัคซีนพื้นฐานมีหมด นะครับก็พยายามทำอยู่นะครับครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับคุณเศรษฐา
อย่าลืมเชื่อเรื่องด้วยนะ
ขอให้พยายามเปลี่ยนแปลง
เอาทีมตรวจสอบไม่เวลาไปด้วยแล้วกัน
ประเทศนะครับ มีความหวังนะครับมีความหวัง
ป้านี่สงสัยแฟนพันธุ์แท้ของจริงเลย มามายืนข้างเลยมาเร็วมายืนข้างๆเลยมามาเร็ว มามา เออถ่ายให้หน่อยเร็ว
บ้านแสนสิรินี่หลังหนึ่งหลายสิบล้านนะครับ
โอ้โหป้านี่เดินเดินมาตลอดเวลาเลยเออ
คอนโดก็หลายล้านนะครับ
มาแต่ลงรถแล้ว โอ้โหยินดีครับ ขอบคุณครับป้าขา ครับสวัสดีครับ นะครับ
โอ้ยน่าปลื้มใจนะครับน่าปลื้มใจ โดนแล้วข่าวสดโดนแล้วชาวบ้านโวยรวมไทยสร้างชาติจัดทำเดือดร้อนรถติดไปทั้งซอย ไปโรงพยาบาลลำบาก วันรวมไทยสร้างชาติเขาก็เปิดตัวนะ มาดูแฮชแท็กสองห้าหกหกหน่อยดีกันนะครับเนี่ยเออเนี่ย ดูสักนิดหนึ่ง วันวิภาไม้สน หลังจาก สภาปิดจนยุบสภาเพิ่งเจอวันนี้แหละจากนี้ก็ย้ายไปหาเสียงตามจังหวัดต่างๆ เล่าเรื่องกกต.แก๊งกวนตีนกับข้อสงสัยทำงานไม่โปร่งใสเอื้อเผด็จการ สี่ปีผ่านไปไวมาก หนึ่งชั่วโมงที่ หนึ่งวันที่แล้ววันเลือกตั้งสสชน ช่วงสอบหลายมหาลัยซ้ำวันเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตชนกับวันหยุดยาวนิสิตนักศึกษาวางแผนลงคะแนนให้ดี เปลี่ยนอาชีพ กู้ชีพเป็นอาชีพมีทุนพัฒนาทักษะสวัสดิการ ไทยกรพลสุวรรณผู้สมัครของก้าวไกลมาเยี่ยมบอก เล่านโยบายสร้างรัฐสวัสดิการ เรามองขึ้นไปนะครับ โดนัทยังมีรูลุงตู่ยังมีรวมไทยสร้างชาตินะจ๊ะ
ประเทศไทยต้องไปต่อ
เฮ้ย ผ่านไปเลย เอาทนายอานนท์ว่าไง อย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์การดังกบนโยบายหาเสียง อุดมการณ์ประชาธิปไตยฝ่ายพรรคฝ่ายประชาธิปไตยต้องร่วมมือกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศนี้
ไปกลบแนวนโยบายที่จะมาหาเสียงกับประชาชนนะครับอย่าให้มันดังจนไปกลบอุดมการณ์ทางการเมืองที่พวกเรามีร่วมกันนะครับยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย พรรคประชาธิปไตยของเราเนี่ยถ้าไม่ร่วมมือกันในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้อย่างแท้จริงครับผมคิดว่า
ขอบคุณ Voice ทีวี
เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่พวกเราต้องวิงวอนต้องขอร้องนะครับว่าไอ้การวิพากษ์วิจารณ์กันในระบอบประชาธิปไตยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ปกติก็จริงแต่ว่าอย่าให้มันดังจนไปกลบแนวนโยบายหรือว่าสิ่งที่พวกเรามุ่งหมายที่จะทำ
ขอบคุณทนายอานนท์นะครับ อันนี้นโยบายของก้าวไกล สี่ปีแห่งความภูมิใจรับใช้ประชาชนนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์ อ่ะ <coughs> คุณหมอทศพรเวทีแดงถึงลำน้ำเจ้าพระยาเวทีปราศัย แรกหลังยุบสภาท่าน้ำนนทบุรีนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ บันทึกไว้ หกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ศุกร์ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดีครับ